กราบนมัสการท่านดร.พระอาจารย์มาร์คส่องโลกนะคะ วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ได้ประสานธาตุธรรม ที่ มาร์คส่องโลกเพชรโอฬารวิปัสสนาสถาน เมืองทำวิชาสำเร็จนะคะ ช่วงบ่าย ญาติธรรมที่ผู้มาเรียนวิชาบารมีลิขิตมาจากภูเก็ตและพังงานะคะจำนวน 5 ท่าน ผู้สอนผู้ให้ความรู้คือ นะคะก็แม่ชีขวัญ แม่ชีแดง แม่ชีแอด แม่ชีหนิง แม่ชีหยกเจ้าค่ะ ดวงบารมีที่ได้นะคะ ก็ขอน้อมถวายท่านพระอาจารย์นะคะ ดวงบารมีที่ได้ 1 เพชรชมพู นะคะ แล้วเพชรจรัสสี เพชรจินดา ประกายเพชร แก้วสารพัดนึกนะคะ ตอนนี้อยากให้ผู้ที่ได้รายงานดวงบารมีว่าวิธีการวันนี้พาไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเห็นสวรรค์ เห็นนรก ไป infinity นะคะ อธิบายไปเลยค่ะ เมื่อกี้ไปไหนมาบ้าง
พระอาจารย์บอกจะพาไปเที่ยวนี่คุ้มเลยใช่ไหม แล้วไปบอกคนได้เลยว่าฉันไปเที่ยวจริงนะ ใช่ไหม อ้าวว่าเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์มาร์คค่ะ เมื่อกี้ดิฉันก็ขอความช่วยเหลือดารินีอังสกุลค่ะ พอดีสามียังไม่สบายอยู่
คืออย่างนี้ค่ะ ประสานธาตุธรรมก็จะปลดล็อกทีละคน ชื่อมาลีก็ วิขิตกิจฉาแล้วก็ไปเห็นแล้วคือว่าถ้าไม่เห็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ชีก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องตาทิพย์เห็นสัมผัสทิพย์ แต่ โจทย์เหมือนกันการสัมผัสทิพย์กับตาทิพย์เห็นเหมือนกันก็เลยให้5คนว่าโอเคตรงกัน พอเสร็จแล้วก็อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเห็นบอกว่าสามีป่วย ก็เลยส่งพลังที่สามี แล้วให้ไปดูสามีที่อยู่ไหนเนาะจังหวัดอะไรเนาะ
พังงาค่ะพังงา
พังงาเขาก็เลยเป็นเห็นสามีนอนอยู่ที่เตียง
ค่ะ
แล้วก็ให้ท่านอื่นตรวจด้วยก็เห็น ก็เลยให้เป็ดแม่ชีแอดบอกให้ไปกราบพระอาจารย์นี่ก็คือเป็นตัวเป็นที่การันตีว่าเขาเห็นสามีกราบพระอาจารย์ค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าดีขึ้นแล้วจะให้มาบวช ก็นี่ระหว่างที่จะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แถมไปหน่อยนึง คือจะปกกังวลแต่ละท่านนะคะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วเนาะ ด้วยสัมผัสทิพย์กับตาทิพย์เหมือนกัน ก็ชี้แจงให้ตัดกังวล เพราะว่าจะคิดไปก่อนว่าถ้าเพื่อนเขาเห็นแล้วเราไม่เห็นล่ะเป็นยังไงบอกว่าปล่อยวางก่อน
อ๋อมันกดดันใช่ไหม ทำไมไม่ได้แบบเพื่อน
กดดันตัวเอง ตั้งกระทู้มาตั้งแต่ยังไม่เรียนเลยก็เลยต้องปรับกันตั้งแต่ข้างในจนออกไปข้างนอกแล้วตอนนี้ก็ผ่าน
เอ้าเราต้องนึกถึงในการปฏิบัติธรรมเป็นปัจจัตตังนะเฉพาะตนนะ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรน่ะ ท่านยังไปคนละแบบเลยเป็นเพื่อนกันนะ
ค่ะ
พระสารีบุตรท่านก็ไปเชิงปัญญา พระโมคคัลลาก็แสดงฤทธิ์ ก็คนละแบบแต่ช่วยกันได้ ช่วยกันได้ อ้าวว่าเลย เป็นคุณนายในอำเภอใช่ไหม
<laughs> อดีตค่ะ
อำเภออะไร
อดีตค่ะอดีต ปเกษียณแล้วค่ะ ก็คือ ตัวเองเนี่ยจะเครียดมากเวลาเขาพาไปเห็นโน้นเห็นนี้เพราะตัวเองไม่เคยเห็นค่ะ <laughs> แล้วก็ พยายามทำจิต ให้นิ่งแล้วก็เป็นสติอะไรอย่างนี้ค่ะทีนี้ถามแม่ชีว่า ทำยังไงที่ถ้าไม่เห็นแล้วทำยังไงอ่ะเครียดไหมเครียดแล้วจะทำยังไงได้แม่ชีก็อธิบายว่าทำจิตให้ว่างแล้วทำจิตให้ว่างแล้วเดินจิตตามไปจาก การที่ แม่ชีพูดหรือว่าใครพูดแล้วทำจิตตามไปบางทีไม่เห็นด้วยตาแต่เห็นด้วยจิต อะไรอย่างนี้ค่ะทีนี้ทำให้โล่งขึ้นธรรมดาพอพระอาจารย์บอกว่าจะพาไปโน่นพาไปนี่ รู้สึกเครียดแล้ว <laughs> รู้สึกเครียดพอถามแม่ชีแม่ชีอธิบายให้ฟังก็ เข้าใจแล้วก็โล่งขึ้นพอไปปฏิบัติก็ พยายาม แม่ชีก็พาขึ้นไปเที่ยว ข้างบนเบื้องบนนะคะ ค่ะ ขึ้นไปกราบอะค่ะก็ สามารถกำหนดจิต ได้ว่าเห็นเป็นรูปยังไงค่ะ ก็เข้าใจขึ้นคิดว่า ถ้ามีเวลาว่างจะพยายามฝึกที่บ้านเยอะๆค่ะ กราบนมัสการค่ะ
สาธุ
อ๋อได้ดวงมาลีอะไรเพชรนะคะ ไม่เห็น
ดวงแรกชื่อเพชรตะวันใช่ไหม
ได้ดวงประกายเพชรค่ะ
ประกายเพชร
ค่ะ ค่ะไม่คืนก็ได้
เอาใครแจ้งก็พูดเยอะๆพูดให้ละเอียด
รู้เลย พูดว่าไง
เหมือนกับพาเนตรนารีไปเที่ยวแล้วเนี่ย
วันนี้
วันเมื่อวานวันแรกที่มาไม่ชีกลับมาจากตลาดใช่ไหม
ใจไม้สิจ๊ะไม้
แม่ กราบนมัสการพระอาจารย์มาร์คสองโลกก็คือแม่จีไปตลาดไปซื้อยา ซื้อผลไม้นู่นนี่นั่นอ้าวเขายังอยู่เลยเนาะเราก็ไปเอาบุญละเอียดหน่อยเข้ามาก็เห็นพี่ ปานใจก็ขอแยกตัวออกมาเพราะก็เห็นเขาถูกดูดกันอะไรกันหลายอย่างคือบอกเห็นว่ายังไม่แจ้งอ่ะ ก็เลยขอตัวเข้ามาขอท่านมาออกมาคนนึง ก็เลยบอกเอาบุญจะได้บุญนี้ด้วย ก็เลยพาไป Infinity แต่ว่าเมื่อวันได้ดวงอะไรนะ ดวงอะไรจำได้ไหม เพชรปานใจส่องโรค ก็เลยให้ไปดูว่าเป็นอย่างไร
อืม
เดี๋ยวให้อธิบาย เขาก็บอกว่าเขามีหน้าที่เผยแพร่พระธรรม ก็เลยบอกนั้นมอบตำแหน่งนี้ให้เลยไปเผยแพร่ที่วัดตัวเองโอเคโอเค
เผยแพร่ทั่วภูเก็ตเลย
บอแม่น พังงา หนูก็เลยพอเขาเปิดมาปุ๊บหนูตกแม่ชีตกใจค่ะ หน้าเหมือนแม่ชีหมวย ซึ่งแม่ชีไปเอามาจากสุราษฎร์
อืม
แล้วเหมือนมาแทน
ไม่ใช่ให้เผยแผ่ฟรีนะ
ก็เลย
เผยแผ่ไปกับมิตรดีเนี่ยมีตังค์ใช้ด้วย เออ
วันนี้ก็
เอาใหม่ใหม่ใหม่
กราบท่านพระอาจารย์มาร์คนะคะดิฉันนางปานใจทรัพย์เพิ่ม
อืม
เมื่อวานก็ได้เป็นเพชรปานใจแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก็ได้ไปกราบ
เมื่อวานยังไม่ได้ว่าเลยว่าไป Infinity ยังไงยังไม่ได้บรรยายเลย
อ๋อ
เห็นยังไง
อธิบายแล้ว
อธิบายแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับไป3 ครั้ง
ตอน
100% แล้ววันนี้
ค่ะวันนี้ก็ แม่ชีแดงก็พาไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปกราบพระอาจารย์ ผู้สร้างพระผู้สร้าง ค่ะ ก็ เจอท่านแล้วท่านก็ใจดีนะ
อืม
ยิ้ม ยิ้มด้วยกันอิ่ม
อืม
หน้าตาผ่อง นะ ก็ได้ไปกราบท่าน ท่านก็ พยักหน้า
อืม
มีชีวิต ให้เขาตรวจว่าตกลง ชีกับพราหมณ์เนี่ยไปกันครบไหม
อืม
ตกลงก็ครบค่ะ
เพราะ ว่าเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกัน
ค่ะไปกันครบ
ที่ยากก็คือ
นะในทีมเนี่ยที่ไปกันไป
เพราะ
ค่ะ
ที่ว่ายากพอมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะของคุณครูแล้วก็ของแม่ชีด้วยเพราะเขาเข้าใจว่าพระอาจารย์ให้โจทย์เที่ยงครึ่งแล้วบทบ่ายครึ่งเรามีเวลาแค่เที่ยงครึ่งถึงบ่ายครึ่งโอ้มันจะบ่ายแล้วเราก็รีบออกมา นั่นมารวมตัวกันโอ้โหมาเขาเรียกถ้าเป็นมวยก็มาลำมวยตั้งนานนะโหเราไม่ชอบลำมวยอ่ะแล้วพอนานเวลาหายไปอีกพอออกไปปุ๊บเขาสลายตัวเลยฉันจะไปนู่นนู่นเอาไงดีเนี่ยจะไปกันหมดเลยคนนี้ก็จะอยู่นี่คนนั้นก็จะไปนู่นมันเหมือนเด็กอ่ะยื้อกันไปยื้อกันมาอันละฮะดิฉันนึกว่าใครจะมาอยู่กับเราก็มาทางนี้ใครจะไปแล้วก็แล้วแต่ เขาก็เลยแบ่งพวกกัน เพราะว่าเขาจะต้องไปทำกับข้าวให้ ใช่ อืมใช่ เดี๋ยวน้อมถวายดวงบารมีด้วยก็เป็นการชิงมนุษย์นะคะวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็ดิฉันก็เลยได้เพชรจรัสสีมาค่ะ
เพชรจรัสศรี
ค่ะ
มีหน้าที่อะไรคะ
มีหน้าที่ คุ้มครองปกป้องรักษาโรคดูแล
รักษาโรคอะไร โรคอะไรคะ
รักษาโรคหัวใจของสามีเพื่อน
ก็ดวงบารมีของคุณปันใจแต่ไปรักษาโรคให้คุณสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ
สามีคุณดารณี
ค่ะ นะปกป้องคุ้มครองรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ดิฉันนางสุปราณีฤกษ์จำนงเจ้าค่ะ ที่ปฏิบัติมา ส่วนมากจะเห็นเป็นสีชมพูเจ้าค่ะ เลยก็แม่ตั้งให้ว่าเป็นเพชรชมพูนะเจ้าค่ะ แต่ส่วนที่แม่จะพาไปเที่ยวอ่ะ ลูกได้เห็นเป็นป่าไม้เจ้าค่ะ ป่าไม้ เยอะแยะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่เห็นก็เป็น อาคารบ้านเรือน แล้วก็มีผู้คนเยอะแยะมาก แล้วก็มีรถเหมือนรถเก๋งอะคันเล็กๆ เหมือนกับรถไฟฟ้าสมัยนี้เจ้าค่ะ แต่เป็นสีเหลืองกับสีชมพูเจ้าค่ะ ค่ะ ก็เกิดความสุข ดีเจ้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเกิดผัสสะที่ไม่ดี แต่ก็พยายามจะปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยวางเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ที่ดารินีใช่ไหม ดารินีต้องส่งรูปของแฟนมาเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งให้ประจานกันอีกรอบหนึ่งจะเห็น ถึงเราเห็นแล้วเราก็
จ้ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ เจ้าค่ะ
สาธุ <laughs>
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มจ้ะ จริงๆเจ้าค่ะ จ้ะ <laughs> อะไรเจ้าค่ะ อ๋อ แยกกายแยกจิต ดูดินน้ำลมไฟ
แต่กรณีของพี่มุ้ยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
จะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสกันตั้งแต่วันแรกเราก็มาตรวจกันว่า
ค่ะต่างหาก
จะมีอะไรมาขวางเยอะเนาะ
ใช่เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
คู่เวรคู่กรรมแล้วส่วนของพี่ไหนนะพี่นิโนะมียมทูตเขาเห็นตั้งแต่ไอ้ยมทูตหรืออะไรเสื้อแดงอะ
ค่ะ
ไปนรกหรือถอดจิตไปนรกไปตั้งแต่ตอนเพล
ค่ะ
ว่าใส่ชุดอยากรั้งสงสัยจะมารับใครแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้เราบอกว่ายังไม่
อยากล้างเลย
ใช่ไหม
ก็คุยกันดิว่าอยากล้างมาทำไม
ไม่ได้คุยส่งไปก่อนก็เห็นพระอาจารย์บอกว่าจะให้พาไปเที่ยวนรกเราบอกว่าเราไปนรกกันไหมแต่ไม่ได้ไปอยู่นะไม่เอาไม่ไป
<laughs>
<laughs> เขาก็เลยพูดไปเลยว่าเขาก็ได้เห็นแล้วเห็นคนใส่อะไรนะ สีแดงแดง ผ้าถุงเนาะ มัดจุกด้วยตามันต้องตาแดงๆเนาะตามันโป้งๆเห็นกี่โยมโลกโยมโลกกี่โยมราชกี่คน
เห็นแดงๆค่ะวันนี้ตอน ที่ตอนเพล เห็นแดงเหมือนกับไฟแบบนี้ค่ะเป็นเหมือนไฟเต็มไปหมด ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมตาเรา <laughs> ไม่ใช่ที่ว่าตาตัวเองไม่ค่อยนั้น
ไม่เจ้าค่ะมาแล้ว แต่ว่ามาถึงนามสกุลไม่ใช่ก็กลับไปแล้วเจ้าค่ะ นะคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ชื่อเหมือนกันแต่นามสกุลไม่เหมือนกันเลยก็กลับไปแล้วเจ้าค่ะ
ไม่แต่ว่าพระผู้สร้างคืออะไรไงแต่ว่าไฟก็องค์นี้ค่ะนั่งดูทุกวันแต่ว่าไม่
<laughs>
คล้ายๆกันค่ะก็คล้ายๆกัน
ไม่ที่พี่บอกเป็นพระแก้วคนไหน พอหวยว่าแก้วมรกตนี่ไงเหมือนไหมคะ
คล้ายๆกันเจ้าค่ะ
อ๋อดิฉันนางปฏิชาตันตชนนะคะ มีชื่อดวงแก้วสารพัดนึกค่ะ ถ้าอยากได้อะไรก็นึก ถ้าอยากให้หายป่วยก็นึกว่าให้หายป่วย
แม่ชีก็เลยแนะนำว่าอย่าไปพูดเรื่องป่วยเยอะ ก็ให้หูดีตาดีสมองดีท่องไป เพราะพระอาจารย์บอกว่าวาจาประกาศสิทธิ์ก็สั่งดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดี แล้วก็เลยแนะนำให้กันธาตุน้ำดินไฟลมอากาศให้ใสๆให้รู้หลักวิชา ก็เริ่มเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้สำคัญก็เลยบอกท่านไว้ แล้วก็เข้ากลุ่มกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเรียนอีก เพราะว่า แม่ชีพยายามไม่คิดอะไรนิ่งๆ เพราะว่าเรารู้ว่าเราถูกกดดันด้วยสภาวะข้างนอก เพราะ เราไม่อยู่ในเหตุการณ์ไง มันเป็นคนละเรื่องเลย มันหนังคนละม้วนก็ดูกันไป แต่ว่าก็เลย ส่วนนี้ก็เลยอยู่ตรงนี้ อีกส่วนนึงก็เลยแบ่งไป แต่ว่าทางนี้ก็มั่นคงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาบุญไปฝากใครนะคะ เจ้าของวันเกิด ได้ดวงบารมีเนาะ แล้วก็เอาศีลแปดฝากทุกคนเลยที่นั่น ไปฝากทุกคน กับคุณแดง แล้วทุกคนที่อยู่ในที่นั้นเนาะ แล้วก็อำนวยด้วยเนาะ อำนวยก็เกิดวันนี้เหมือนกัน
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง มีความสุขไหมคะเรียน
มีความสุขมากค่ะ
ต่างจากที่เรียนมา จากที่เรียนมาหลายๆที่ได้จากนี่มันต่างกันยังไง
ค่ะ หายกังวลค่ะ ก็จะพยายามตามที่แม่ชีสอนนะคะ ว่าต้องทำจิต ให้ว่าง ให้ว่างแล้วก็อย่าทำเป็นน้ำล้นแก้วเหมือนกับไม่มีอะไรอยู่ในแก้ว แล้วเราก็จะฝึกแล้วเหมือนเปรียบเทียบเหมือนเอาน้ำใส่ในแก้ว เราก็สามารถ พัฒนา ไม่ให้ทิ้งค่ะ ไม่ให้ทิ้งค่ะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ให้ไปคัดคัมภีร์ ไปหาสมุดประจำตัวเรา คัดคัดคัด และธรรมะเราจะขึ้นดีตลอด วันนี้ไม่ต้องเครียดหรอกว่า เรามองไม่เห็นหรือสัมผัสอะไรเงี้ย พอเราฝึกไปแล้วมันจะมาหมดอะ นะเห็นทุกอายตนะ แล้วเราก็จะได้ มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแบบอัศจรรย์